สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้พบกับช่องคนรักเลื่อยยนต์อีกแล้ว ก็ มามาดูเลื่อยนะครับ ก็ มีตัวเสียบ้างไม่เสียบ้างครับ ก็เอามาตั้งโชว์ก็ได้นั่งดูนะครับ ตอนนี้ก็จะ พามาดูนิวเวสนะครับ ก็เห็นในคลิปมามีการรีวิวหรือว่า เลื่อยแบบนี้นะครับ สำหรับ เลื่อยแบบนี้นะครับ ไม่ว่าห้าสองศูนย์ศูนย์ ห้าแปดศูนย์ศูนย์ครับ นี่คือเลื่อยลูกโซ่จีนนะครับ ก็จะมีเยี่ยวแตกต่างกันไป มันจะไม่เหมือนกับแบรนด์ชั้นนำนะครับ ก็จะเป็นทรง มันจะมี body ใกล้ใกล้เคียงกันกับระหว่างห้าสองศูนย์ศูนย์และห้าแปดศูนย์ศูนย์ ก็มีหลายยี่ห้อนะครับ ส่วนใหญ่ ที่ ผมจะพูดถึงเลื่อยที่ มีโรงงานผลิตอย่างถูกต้องนะครับ ก็ไม่ใช่เป็นเลื่อยแบบพันกว่าบาทที่ ลักผลิตนะครับ แต่นี่เป็นเป็นเครื่องที่มีโรงงานผลิตมี serial มีที่มานะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็ จะให้บริษัทโซแม็กนะครับโซแม็กในจีนก็เป็นผู้ผลิต ของนิวเวสเหมือนกันของนิวเวสของ หลายยี่ห้อครับไอ้นิวเวฟสายไฟฟ้าก็โซแม็กผลิตเหมือนกัน โซอ่าโซแม็กนี่เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่นะครับใน จีนก็มีผลิตภัณฑ์หลายอย่างก็ไปหาดูได้นะครับ สำหรับที่บางคนว่า เทคโนโลยีญี่ปุ่นแบบ <laughs> แบบนี้เครื่องสองสามพันพวกพี่ๆว่าเป็นไปได้ไหมครับ ของญี่ปุ่นครับของ เกรดใกล้เคียงของเยอรมันของอเมริกาจะสองสามพันมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับ ที่เขาบอกครับก็ไม่ใช่ครับเครื่องแบบนี้เป็นเครื่องจีนหมดเลยนะครับเป็นเครื่องที่ทำมาจากจีนแล้วก็เป็นเครื่องที่ ลักลอบผลิตลักลอบการทำนะครับแล้วมาขายตัวพันกว่าบาทถูกๆนะครับแต่ผมไม่บอกยี่ห้อครับว่าเป็นยี่ห้ออะไร แต่ถ้าเป็นยี่ห้อ ที่มีชื่อเสียงมีที่ผลิตคือว่าได้รับความนิยม ที่ว่าใช้ทนใจดีในบ้านเราก็ราคาสี่สี่พันกว่าบาทขึ้นนะครับก็มีนิวเวสปาเตโลนะครับ อาอาโต ยูยูเซนโทซากิโทซาก้าอะไรแบบนี้นะครับ ก็มีหลายยี่ห้อเหมือนกันนะครับ เบนโตอะไรครับก็เป็นยี่ห้อที่ดังๆในระดับหนึ่งนะครับ ยี่ห้อนั้น แต่ถ้าว่า ถูกลงมานิดนึงก็จะเป็นกระทิงครับพวกกระทิงพวก แรดพวกอะไรแบบนี้นะครับตัวนั้นราคาสองพันกลางๆส่วน ระบบภายในนะครับสำหรับเลื่อยห้าสองห้าแปดก็ ลักษณะใกล้เคียงกันครับไม่ว่ายี่ห้ออะไรนะครับให้เพื่อนๆลองไปดูเลย ที่ใช้หลักๆนะครับสำหรับเลื่อยห้าแปดศูนย์ศูนย์ ห้าสองศูนย์ศูนย์ราคากลางๆที่มันใช้หลักๆคือคาบูของซันเทเบิล ระบบไฟของไอปู ถ้าว่ามาแบบนี้ครับเป็นของจีน ทั้งหมดเลยครับมันมาแตกต่างกันที่ยี่ห้อที่ ผู้ทำนะครับมันเอามาตั้งชื่อนะครับ แต่ส่วนมากจะเป็น แบบนั้นหมดเลยครับ ถ้ามีใกล้เคียงก็จะมียี่ห้ออื่นบ้างแต่ส่วนมากไปดูเลยครับไม่ว่ายี่ห้อไหนจะใช้แบบนั้นหมดเลยครับ คอยคอยไอปูคาบูซันเทเบิล แต่ถ้าเป็นของยูเซนมันใช้ของยูเซนเองครับ ยูเซน มันราคาไม่ถึงสี่พันแต่ว่าเกรดวัสดุคือดีมากครับยี่ห้อยูเซน สามพันกว่าบาทแต่คุณภาพเกือบ ราคาสี่ห้าพันแบบนิวเวสแบบปาเตโลเลยครับเหมือนจะดีกว่าด้วยซ้ำบางที ถ้าผู้ใจใจดีๆนะครับ แต่ถ้าเป็น ราคาสูงแบบนิวเวสนะครับปาเตโลแบบนี้ก็จะ มันจะใช้ อะไรของมันเองบ้างนะครับเป็นบางตัวของนิวเวสห้าแปดศูนย์ศูนย์ก็มีใช้คาบูของวาโลนะครับ คาบูวาโลคือของดีนะครับจะอยู่ในเลื่อยดังๆเลยครับของซาติลหรือว่าของ ฮานญี่ปุ่นนะครับจะใช้ของวาโลและก็ ของซามาก็จะอยู่ใน ซันติลนะครับ เพราะว่าซาติลไปเทคโอเวอร์บริษัทซามามา สำหรับเลื่อยห้าแปดศูนย์ศูนย์ที่เกรดวัสดุสูงๆ ก็จะใช้ ข้อนะครับก็เหวียงเยี่ยวไมเต้นะครับ M A I T E นะครับ ไปสังเกตดูเลยครับจะใช้เยี่ยวนี้หมดเลยครับ เยี่ยวไมเต้จะเป็นเกรดวัสดุที่ดีมากแล้วก็มีราคาสูงในระดับหนึ่ง ของโซแม็กนะครับก็ใช้ ก็เหวียงเยี่ยวไมเต้เหมือนกัน ไม ไมเต้ก็เป็นเกลือนะครับ เกลือของโซแม็กของ แบบนี้ครับก็เป็นของจีนอีกแล้วนะครับแต่ว่าเป็นจีนที่คุณภาพดี และก็สำหรับคาบูนะครับสำหรับเลื่อยห้าแปดที่มี คุณภาพสูงและราคาสูงก็จะใกล้ใกล้เคียงกันครับของนิวเวสก็จะมีนิวเวสบ้างของปาเตโลก็จะมีของปาเตโลบ้าง ก็จะใช้อะไรแบบนี้ครับแต่ส่วนใหญ่ ข้อข้อเหวี่ยงที่มันแปลงๆครับสำหรับเลื่อยห้าแปดศูนย์ศูนย์จะใช้ของไมเต้ทั้งหมดเลย แล้วก็ที่แตกต่างกันนะครับระหว่าง ตัว สองพัน กว่านะครับ ตัว body นะครับ ตัวแคลงนะครับ อันนี้มันจะหนากว่าเยอะครับตัวที่มีราคาสูงกว่าจะหนากว่าเยอะ ทนความร้อนได้ดีกว่าเยอะ เลื่อยสองพันกว่า <laughs> มันจะทนเท่าตัวที่ห้าพันมันก็เป็นไปไม่ได้หรอกครับ ก็ เป็นบางคนนะครับมาบอกว่ายี่ห้อโน้นดียี่ห้อนี้ผมดีผมก็รับฟังนะครับ แต่ว่าผมรู้แล้วครับจะยี่ห้อไหนมันก็ใส่อะไรใกล้เคียงกันครับถ้าเป็นเลื่อยห้าห้าแปดศูนย์ศูนย์ห้าสองศูนย์ศูนย์นี่ ต้องแกะดูภายในนะครับถึงเราก็จะรู้ ก็ นำประสบการณ์มาเล่าให้ฟังนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้บอกแล้วครับแล้วว่าอันไหนดีกว่านะครับแม่ก็ไม่ได้เปรียบเทียบ แต่มาเล่าให้เพื่อนๆฟัง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ